ยะทัตตะคะระหี ตะทะกุปพะมาโน ติตนด้วยข้อใด อย่าทำข้อนั้นเสียเอง ประวัติพระประธานวัดภูมินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ศิลปะรัตนโกสินทร์ วัสดุปูนปั้นลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง 2 เมตร 70 เซนติเมตร สูง 3 เมตร 90 เซนติเมตร ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวิหารจตุรมุขวัดภูมินทร์ จังหวัดน่าน พระประธานวัดภูมินทร์เป็นพระพุทธรูปสี่องค์ โดยหันพระพักตร์ออกประตูทั้งสี่ทิศ มีเจดีย์เป็นแกนกลาง พระปฤษฎางค์พิงเจดีย์ พระพุทธรูปทั้งสี่จะมีพระพักตร์ต่างกัน อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธศาสนา แทนพระพุทธเจ้าสี่องค์ที่มาประกาศพระศาสนา คือ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ และพระโคดม วัดภูมินทร์เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดน่าน สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2139 เดิมชื่อวัดพรหมมินทร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2410 ตรงกับปลายสมัยของรัชกาลที่ 4 เจ้าอนันตวรฤทธิเดชได้สร้างพระอุโบสถและพระวิหารขึ้นในอาคารเดียวกัน โดยสร้างอาคารทรงจตุรมุข โดยด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เป็นพระวิหาร ส่วนทิศเหนือ ทิศใต้ เป็นพระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถวิหารนี้ จะเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยช่างฝีมือของเมืองน่านในยุคนั้น เป็นเรื่องราวคันธกุมารชาดก และพุทธประวัติที่สวยสดงดงามมาก ยะทัตตะคะระหี ตะทะกุปพะมาโน ติตนด้วยข้อใด อย่าทำข้อนั้นเสียเอง